ค่ะเพราะว่าถ้าเราปริ้นงานออกมาแล้วเนี่ยเราผิดผิดเป็นรีมอย่างเงี้ยคงไม่ใช่เรื่องตลกแล้วนะคะก็เสียดายพลังงานแล้วก็ทรัพยากรตรงนี้เยอะเหมือนกันค่ะ ส่วนในงานของทางแม่บ้านนะคะก็ในส่วนของการติดฟองอากาศไว้ที่วาล์วน้ำนะคะก็จะช่วยลดแรงดันน้ำนะคะหรือว่าการปรับวาล์วน้ำเพื่อไม่ให้น้ำไหลแรงมากเกินไปนะคะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่านึกถึง สายชำระนะคะถ้าเราปรับแรงมากๆเนี่ยนะคะก็จินตนาการกันเอาเองนะคะ <laughs> ว่าจะเป็นยังไงนะคะอ่าค่ะหรือว่าก๊อกน้ำนะคะที่เราใช้ล้างมือล้างหน้ากันนะคะถ้าสมมติว่าเรา เปิดไว้แรงๆเนี่ยคือแค่หมุนมานิดเดียวเนี่ยนิดเดียวของเราอาจจะแรงมากแล้วก็ได้ก็คือน้ำส่วนที่กระเด็นออกไปอะค่ะก็สูญเสียโดยเปล่าประโยชน์เลยค่ะ ในส่วนของโกดังนะคะ รถโฟล์คลิฟต์นะคะเราก็จะไม่ติดเครื่องยนต์ของรถโฟล์คลิฟต์ทิ้งไว้ค่ะ แล้วก็เมื่อใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ควรจะปิดทันทีเลยนะคะเพราะว่าควรจะดับเครื่องทันทีค่ะเพราะว่าเราจะประหยัดน้ำมันนะคะแล้วก็ลดมลพิษด้วยค่ะที่จะก่อมลพิษที่อยู่ในโกดังนั้นๆนะคะ ออฟฟิศบอยค่ะเราจะไม่เสียบกาน้ำร้อนทิ้งไว้ค่ะแล้วก็ การใช้บันไดค่ะหากขึ้นลงชั้นเดียวเนี่ยเราก็ควรที่จะใช้บันไดแทนลิฟต์นะคะเราจะเห็นว่าที่บริษัทของเราเนี่ยได้แบ่งว่าอ่าเป็นลิฟต์ชั้นคู่และลิฟต์ชั้นคี่นะคะก็แค่นั้นก็ดีแล้วส่วนหนึ่งนะคะหากเราสามารถที่จะเดินอ่าเดินแทนที่จะใช้ลิฟต์แค่เพียงหนึ่งชั้นเนี่ยก็จะประหยัดพลังงานได้มากขึ้นอีกค่ะ ฝ่ายอาคารนะคะเราจะเปิดปิดลิฟต์เป็นเวลาค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าประมาณหกโมงเป็นต้นไปเนี่ยเราจะมีการจำกัดส่วนใช้ลิฟต์ละว่าลิฟต์ตัวนี้ปิดลิฟต์ตัวนี้เปิดค่ะก็จะเป็นการช่วยกันประหยัดพลังงานนะคะติดตั้งสวิตช์กระตุกค่ะเพื่อลดการใช้ไฟที่ไม่จำเป็นค่ะแล้วก็จะปิดแอร์ก่อนเวลาค่ะเราจะสังเกตได้ว่าก่อนห้าโมงเนี่ยก่อนห้าโมงประมาณสิบห้านาทีนะคะทุกวันนี้ก็จะเริ่มปิดแอร์ละพอแอร์ดับปุ๊บมองเวลาปุ๊บอีกสิบห้านาทีแน่นอนค่ะ แล้วก็อื่นๆนะคะก็คือแต่ละแผนกแล้วก็ทุกๆคนนะคะสามารถที่จะทำงานที่จะสามารถดูแลพลังงานนะคะร่วมกันได้นะคะก็คือเราจะติดตั้งโปรแกรม save หน้าจอคอมพิวเตอร์ไว้ค่ะแล้วก็หลีกเลี่ยงการปริ้นสีหากไม่จำเป็นนะคะอย่างเช่นเราต้องถ่ายเอกสารเยอะๆเพื่อที่จะส่งเพื่อที่จะส่งลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราแค่ใช้ตัวจริงแค่ใบแค่ฉบับเดียวแล้วก็นอกนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องปริ้นสีก็ได้ค่ะเป็นก๊อปปี้ก็เป็นขาวดำได้เหมือนกันค่ะ เราจะใช้น้ำแล้วก็ไฟเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะเหมือนกับอ่าอันนี้ใครๆก็รู้นะคะว่าใช้น้ำเสร็จแล้วก็ควรจะปิดก๊อกไฟตัวดวงไหนไม่ใช้ก็ควรจะปิดบริเวณนั้นค่ะหรือว่าถ้าไฟตรงไหนที่เราไม่ได้ใช้แล้วหรือไม่จำเป็นหรือว่าหรือว่าเรารู้สึกว่าตรงนี้เพียงพอต่อการความต้องการของเราแล้วเราก็ควรจะปิดมันซะนะคะ ใช้กระดาษ reuse ค่ะแล้วก็ปิดไฟช่วงพักกลางวันค่ะแล้วก็ ในส่วนของตู้เย็นนะคะก็จำเป็นเหมือนกันค่ะเพราะเราควรจะเคลียร์ของทุกๆอาทิตย์ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าต่ออาทิตย์เนี่ยหรือว่านานๆไปแล้วเราไม่เคลียร์ของเนี่ยในตู้เย็นก็จะใช้พลังงานมากขึ้นเพื่อที่จะทำให้ของในตู้เย็นมันเย็นคงที่สม่ำเสมอค่ะ ก็ สรุปนะคะก็คือว่า ทุกคนนะคะ คือเป็นพลังมดค่ะ เราก็ควรที่จะต้องช่วยกันดูแลพลังงานของออฟฟิศเรานะคะ เพราะว่าแค่คนหนึ่งคนก็สามารถที่จะ ทำทำให้สามารถลดพลังงานได้เยอะแล้วค่ะ เหมือนกับ Butterfly Effect ค่ะ